สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับมาติดตามตัวเลขครับน้องพุทโธอีกแล้วครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะน้องพุทโธฝันดีบ่ครับงวดนี้
ครับผมฝันดีครับ
ฝันแนวไหนล่ะครับบอกสู่ฟังหน่อยครับ
ผมฝันว่าเออกุมารทองไอแดงมาหาครับ
กุมารทองไอแดง
ครับ
อืมครับผม
มันมันมาบอกว่ามันได้เลขเด็ดมาแล้วครับ
โอ้ได้เลขเด็ดมาเลยบ่ครับนี่
ครับ
ไปเอามาแต่ไสอีกครับน้องพุทโธ
กะมันก็บ่ได้บอกครับ
บ่ได้บอก
ครับ
อืมงวดนี้มันอยากได้หยังล่ะครับกุมารทองไอแดงครับ
มันก็บอกว่าอยากได้น้ำแดงครับ แล้วก็มันไปให้แมวดำครับ
กุมารทองไอแดงครับแมวดำ
ครับ มันยางมานำกันครับ
อืม โอ้ไปนำกันเป็นหมู่กันเลย
ครับ แต่ไอแดงเป็นคนบอกครับ
โอ้ไอแดงเป็นคนบอกเนาะครับเนาะ
ครับ
กุมารทองน้องเนี่ยพุทโธเลี้ยงไว้สองตัวเนาะ
ครับ
ครับผมกุมารทองคำคูณผ้ารวยครับ เอฟ ซี น้องพุทโธเลขอันปู่พญานาคกันมาบอกกันเป็นมาเข้าฝันอีกบ่ครับ
กะบ่ได้มาเข้าฝันนะครับ
อืมบ่ได้มาเข้าฝันเนาะครับเนาะมีแต่กุมารทองไอแดง
ครับ
ครับ
มันมาหา
เอ้า เอาเอาเว้าเลยครับผม
มันมาหา มันบอกว่ามันได้เลขเด็ดมาแล้วครับ
ครับผม
มันว่ามันอยากกินน้ำแดงครับ
ครับ
มันก็เลยบอกว่าจะให้เลขตัวเลขแรกกับน้ำแดง
โอ้เอาตัวเลขแรกกับน้ำแดง
ครับ
อืมให้มีโชคใหญ่เด้อครับ เอฟ ซี เนาะสิได้ซื้อน้ำแดงให้ได้หลายเนาะครับเนาะ
ครับ
จังได๋อีกครับบัดนี้
เอ่อ ก็มันก็บอกเลขสามตัวกับสองตัวครับ
ครับ
กะเลขสองตัวกะสองสองครับ
สองตัวนี่สองสองบ่ครับ
ครับ
ครับผม
เลขสามตัวกะแปดหนึ่งสองครับ
แปดหนึ่งสอง
ครับ
ครับผม
กะมันก็มีแค่นี้แหละครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
อืมบ่ได้เอามาจากกองสลากบ่ล่ะครับน้องพุทโธ
ครับบ่ได้เอามาจากบ่รู้นำมันคือกันครับ
อืมบ่ฮู้นำคือกันเนาะอันปู่พญานาคตัวไหนครับน้องพุทโธจำได้บ่ครับที่ไปนั่งสมาธิอยู่อันน้องสานะครับที่เห็นเห็นตัวเลขนะครับ
ปู่พญานาคก็สองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่เนาะ
ครับ
อืมครับผม
แล้วก็สามศูนย์ครับ
สองเจ็ดสี่กับสามศูนย์เด้อครับ เอฟ ซี เนาะเห็นเลขอยู่ในเตานี่ศูนย์สี่เนาะ
ครับศูนย์สี่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นตัวเลขชุดเก่าฝันเห็นปู่พญานาคหาหัวหาเสียนก็ได้ครับ เอฟ ซี เป็นสองเจ็ดสี่แล้วก็สามศูนย์อันนี้ก็มีเตายางขึ้นมาเนาะ
ครับเอายากมาจากน้ำครับ
เตาน้อยย่างขึ้นมาจากน้ำน้องพุทโธก็จับขึ้นมาเห็นเลขในกระดองเต่าศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็กลับกันนำจักหน่อยมามื้อนี้คลิปที่สองครับ เอฟ ซี คลิปที่สองฝันเห็นกุมารทองไอแดงได้กินน้ำแดงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ้าวมีน้ำแดงมาให้ที่เก่าครับ เอฟ ซี ก็มีมาให้บ่หลายครับมาให้เล็กๆน้อยๆครับให้มีโชคใหญ่ก่อนจังให้หลายเนาะครับน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวสองแปดหนึ่งที่บอกครับ
ครับ
ครับตัวใดอีกก่อนนะครับ
แล้วก็แปดหนึ่งสองครับ
แปดหนึ่งสอง
ครับ แล้วก็สองสอง
สองสองครับ เอฟ ซี อ้าวยังไงอีกบาทนี่มีหยังอีกอยู่บ่ครับ
ก็มันก็นั่งเล่นกับผมโดนนะครับ
โอ้โดนเลยบ่
ครับ
เพิ่นไปเอาเลขมากับหลวงปู่อยู่บ่ล่ะครับ
น่าจะแม่นมั้งครับ
แต่ก็บ่ฮู้คือกันล่ะเนาะ
ครับบ่รู้นำมันครับ
ครับมันบอกเนาะ
ครับมันบอก
น้องพุทโธนั่งสมาธิบ่ครับช่วงนี้
ผมก็นั่งครับ
นั่งอยู่บ่เห็นเลขอยู่บ่ล่ะครับ
บ่เห็นครับ
บ่เห็นเนาะ
ครับ
เอาแนวดูบ่ได้นั่งไปเอาเลขนี่ล่ะครับ เอฟ ซี มีแต่กุมารทองคำคูณผ้ารวยมาบอกครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับขอบคุณครับน้องพุทโธครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
สวัสดี
น้องพุทโธ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันเนาะครับ
นี่นะคะธรรมชมเลขของน้องพุทโธกับธรรมชมแปดหนึ่งสองสองสองค่ะธรรมชม ขอให้มิโชคไม่หลักก็น้องพุทโธเนาะค่ะเนาะประจำวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดค่ะธรรมชม แล้วก็ฝันเห็นพญานาคเนาะค่ะเนาะพญานาคมาบอกเลขนั่นเป็นเลข สองเจ็ดสี่สามศูนย์แล้วก็เลขอยู่ในเตานั่นสามศูนย์ค่ะธรรมชม พญานาคสองเจ็ดสี่สามศูนย์แล้วก็เลขกุมารทองไอแดงบอก ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ